เอารถขี่กันหาเที่ยว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้เพื่อนใหม่นะครับ ซึ่งเป็น ไม่รู้ว่าจะเรียกคุณตา แต่ผมว่าเรียกพี่ดีกว่า อายุเท่าไหร่นะครับ
84
84ครับ แล้วคุณพี่ผู้หญิงล่ะครับ
74
74ครับ ขับรถมาจากอุดอะไรนะฮะ
จาก กุมภาวาปีอุดร
กุมภวาปีอุดรครับ มาเที่ยวจังหวัดเลยเนาะ แล้วก็มาถึงภูทับเบิก กี่จังหวัดแล้วครับเนี่ย
สามจังหวัด
สามจังหวัดแล้วครับ มากันสองคน คุณลุงกับ
สองคนตายาย
สองคนตายายครับ เพิ่งมาเจอกันแล้วก็เมื่อกี้มาทำความรู้จักกันนิดหน่อย แล้วก็คืนนี้จะนอนใกล้ๆกัน แล้วคุณลุงก็ชวนมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ ชวนมาเที่ยววัดอะไรนะหนู
วัดภูทับเบิก
วัดภูทับเบิกครับ
ใช่ปะ
ครับ มากับรถของคุณลุงครับตอนนี้
ตกลงจะเรียกคุณลุงหรือคุณตา
เออ
คุณพี่
จะเรียกลุงก็ยังไงอยู่อ่ะ
เรียกตาเหรือ
เรียกไม่เอาเรียกตาไม่เหมาะครับ เรียกตาไม่เหมาะ
เรียกลุงซะแต่
เรียกพี่แล้วครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
บุญเตียงครับ
บุญเตียง เรียกว่าไงเดีย พี่บุญดีไหม
พี่บุญเตียงก็ได้
พี่บุญเตียงเนาะ
พี่บุญก็ได้
พี่บุญละกันครับ อันนี้ครั้งแรกป่ะครับ
ครับเพราะว่าขึ้นมาครั้งแรก
ภูทับเบิกครั้งแรกใช่ไหมครับ ผมครั้งที่สี่แล้วครับ แต่ว่าแฟนผมเนี่ยเพิ่งมา แฟนผมเพิ่งมาครั้งแรก
ครับ
ขับรถเก่งนะครับเนี่ย80กว่าขับรถได้ขนาดนี้
ตาดี สุดยอดอะ ไหนวัดมันอยู่ตรงไหนหนูยังไม่เห็นเลย
เพราะว่ามันอยู่นี่แหละ
ก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เมื่อกี้ผมไปหาเช่ามอเตอร์ไซค์
เนี่ย
ครับ ไม่มี เขาบอกว่าไม่มีฮะที่นี่ มีแต่จักรยานที่ยืมเอาไหม ถ้าผมขี่จักรยานตายแน่เลยอะดูเขาสิเนี่ย
แค่ไปปั่นที่ไอ้ริมโขงอะนะ
ดูสิเนี่ย โอ้โห
เกือบตาย
เนี่ย อย่างเงี้ยนะจะให้เราไปขี่จักรยาน ดูทางสิเนี่ยโอ้โหหนูดูกระหล่ำปี โอ้โห กลับเมื่อไหร่ครับ
ครับพรุ่งนี้ครับ
อ๋อพี่บนเตียงกลับพรุ่งนี้นะฮะ
ครับ
แล้วไปไหนต่อครับกลับบ้านเลยหรือจะไปเที่ยวไหนต่อ
กลับบ้าน
อ๋อกลับบ้านเลย
ผมคืนที่3แล้วครับ
อ๋อกลับบ้านเลย จะซื้อกระหล่ำไปกินไหมครับ
ก็คิดว่าอยู่นะ
เนาะกระหล่ำน่ากินเนาะ
น่าครับคิดอยู่ตอนพรุ่งนี้แหละตอนกลับเราก็หาซื้อผลไม้ด้วย เพราะว่ามันทางนี้มันสวนดีนะ
โอ้โหตรงนี้สวย
เห็นกระหล่ำแล้ว
เออตรงนี้สวยมากเลยไหมเนี่ย
ทำไมเขาถึงปลูกกระหล่ำ
ก็มันปลูกอะไรไม่ได้ข้าวโพดไม่ได้นะ
เพราะมันเย็นใช่ไหม
ใช่ใช่
ของขายก็
เออเหมือนกันของขายมันเหมือนกัน
มันปรับเป็น360องศาหรือว่า360บาท
เมื่อกี้ของพี่บุญเตียงอยู่ติดกับผมเลยไหม
ติดกันครับ
ติดกันเลยเนาะ จะได้
ของคุณอยู่ข้างหน้า
อ่าครับจะได้เป็นเพื่อนกัน
เขาบอกว่าเจ้าของรถคันนี้อยู่ข้างหน้ามัน
อ่าครับ
ก็เลยบอกว่าเจ้าของรถคันนี้เช่าที่ไหนหนูเนี่ยข้างหน้านี่ท่าน
ครับ
คุณตาก็อยู่ข้างหลังนี่แหละ
ครับ หนูพูดกับคุณพี่บุญเตียงได้นะ
ได้
ว่าวว่าวได้นะว่าวได้นะว่าวอันนี้คนบุรีรัมย์ครับ
ว่าวแล้ว
เนี่ย
ครับ
ว่าวเล้าได้ค่ะ
ว่าว
บอกภาษาอีสาน
ได้ครับได้ได้
อ๋อแฟนคนบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับ
อ๋อครับ
แต่พอแม่นเขมรโอ้ยตายลูก แม่เด็กน้อยลง
ลม
หัวทิ่มเลย
คุณน้ำมัน
มันเหมือนฝนจะตก
เออให้ตกมาเลย
เราไม่ได้นอนเต็นท์หรอก
ไม่ได้นอนเต็นท์แล้ว เฮ้ยแต่ที่เราอยู่ก็ไม่แน่นะข้างบนมันก็เป็นไอ้ผ้าใบนะ
ใช่
ผมไปถามดูข้างบนน่ะพี่
อืม
2,200
ใช่
แอร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีสักอย่าง
อืม
ผมบอกอยู่อย่างนี้ดีกว่าไอ้แค่นอนพอตอนที่เรานอนเราก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะพี่
จ้ะ อ๋อไม่ใช่
ใช่ไหมครับ เออ
ไม่มีที่ไหนติดแอร์หรอก
ใช่
บ้านโตคือคักในบ้านเลย
ครับ
นี่บ่ เอาไปไม่ใช่เนาะ
มีป้ายบอกไหมครับ
เราทางนี้แล้วมั้ง
ไหน
อันนั้นคงไม่ใช่
ไปทางอะไร
เอ้ยโอ้โห
โอ้ย
โอ้ปกติ
โอ้
ว่า
โอ้ โอ้ย
มึงลงมาแบบนี้ไม่
หวาดเสียวแท้
มีป้ายบอกไหมครับพี่เมื่อกี้
ยังไม่เห็น
ที่พักเสือ
เขาบอกว่าอยู่
พี่บุญเตียงแล้วพี่